ดูบ้านผมครับ ผมที่แรกก็ไม่กล้าเลี้ยว แต่ว่า Google บอกว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เลยต้องเลี้ยวมานะครับ ก็จะเป็นเช่นนี้ครับพี่น้อง <laughs> เนาะ ทางหลักก็ไม่พาไปเนาะ Google ก็ได้ นะครับ ผมว่าเข้ามาหลังบ้านเนี่ยกลางทุ่งนา หรือยังไง หรือไปทุ่งนา หรืออย่างไรครับ มันไปทางไหนนี่ มันมีทางไปหรือเปล่าไม่รู้ ไม่ได้ถามใครไม่มีไม่รู้จะถามใครแล้วนี่ นะครับ มันมีทางไปอยู่บ่ครับทางนี้ บ่ Google มันพาผมมารีวิวมาไอ้รีวิวบ้านงามนะ มันบอกให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายผมก็เลยจอดเอ๊ะมันมีทางไปหรือเปล่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายผมว่า มันคือบอกให้ผมไปทางหลักมีทางหลักบ่ ไอ้มันมีบ้านงามมันบ่สีชมพูมันบ่ เออ แต่ว่ามันมันมีทางทะลุออกไปอยู่นะครับ ครับครับขอบคุณมากครับผม ผมก็งงกันว่ามันให้เลี้ยวซ้ายมากผมก็เอ๊ะจริงได้ว่าวัน เออว่าสิมารีวิวบ้านให้ศรีเกษสร้างบ้านนะครับ โอ้ยหนอมันว่ามึงมันพาผมมามึงเนี่ย ผม ผมก็บ่บ่มั่นใจแล้วมันเป็นทางไปหน้านะนะ ตรงตรงไปมันบ่ครับหน้า ครับขอบคุณครับโอ้ยหนอ <laughs> ดูครับ Google พาผมมา โอ้โหเนาะ เส้นทางที่พาค่อยมาแต่ละครั้ง สุดยอดเลยคุณ Google เอ้ย ดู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  รถไปไม่ได้แล้วนี่ กองดินสูงนะครับต้องเหยียบตรงไหล่กองดินครับผม มาสวนคักๆมาป่าคักๆมาทุ่งนาคักๆไปไหนทางไหนดีเนาะทางนี้ อุ่นเนาะ ถ้าฝนตกมาไปไม่ได้แน่นอนครับขนาดฝนไม่ตกนะครับนี่ มันขูดท้องรถไปหมดแล้วนี่ โอ้เนาะ โอ้ โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ ดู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  โอ้ โอ้ ตายแล้วรถค่อย เป็นรถเกรดถนนให้เขาไปแล้วครับ รถท้องต่ำ โอ้ดูมันพาผมมา โอ้ยเนาะนี่ทางเขาก็มีอยู่ก็ไม่พามาเนาะไอ้เจ้าสิริเอ้ย เจ้าขึ้นมาแกล้งคอยแท้ นี่ทางเขาพามาดีๆนี่นี่นี่ เจ้าก็ไม่พาคอยมาให้คอยมาทางอะไรไม่รู้อู้โน่น
อีกหกร้อยเมตรคุณจะถึงจุดหมาย
เออถึงจุดหมายตั้งนานแล้วแหละทำไมพามาทางลัดนี่ เนาะให้บ่นอยู่เรื่อยเลยเจ้าสิริเจ้าเล่นงานค่อยหรือเจ้าแกล้งค่อยอยู่เรื่อยนี่ ทางดีไม่พามาเว้ย เนาะ โอ้ยดูทางดีเขาไม่พา ไม่พาค่อยมา เป็นคนกรีดเลยนะพี่น้องนี่ เจ้าก็พาค่อยมาทางอะไรไม่รู้ ย่านจะค่อยสบายเนาะ โอ้ไหนล่ะ ถึงจุดหมายเพิ่นวะ เอ้า จุดหมายค่อยอยู่ไสเนาะบัดนี้ ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวหาก่อน กลางทุ่งนาเลย
คุณมาถึงแล้ว
โอ้มาถึงแล้วเพิ่นวะดีใจดิอยู่หลังไหนเนาะบัดนี้ มาถึงแล้วเพิ่นวะอยู่ไสเนาะบัดนี้หลังไหนเนาะบัดนี้ ใช่ล่ะ เอ้า วนไปวนมาแถวนี้แหละพี่น้องอีกหลังสูงก็ไม่ใช่อีก เขาบอกว่ามาถึงแล้วเพิ่นวะ อยู่ไสเนาะบัดนี้ ไม่เห็นแล้วพี่น้องเอ่ยมาถึงแล้วเพิ่นวะ มันจะทะลุออกมาทางเดิมไปแล้วบัดนี้ เอ้า มาถึงแล้วอยู่ไสแล้วบัดนี้ อันนี้กลับไปทางเดิมแล้วนี่ เดี๋ยวต้องถามเขาก่อนพี่น้องเอ้ย ถอยก่อน ครับครับเมื่อกี้มันมาผมมาทางป่ามันกูเกินไปไอ้ทางนี้ไปไงนะครับหลังหลังที่สวยทางไหนครับสีชมพู
อ่า ไปข้างนี่ครับเลี้ยวไปจะไปเจอวัดแล้วก็
ครับ อ๋อ
เลี้ยวขวาลงมาในหมู่บ้านใหญ่ครับ
เลี้ยวขวา ไปเลี้ยวขวาอีก
ครับยุดยุดซื้อนี่เลย
แล้วแล้วเราต้องหนีไปไหนบ่ที่ทางมาเมื่อกี้นี่
ไปได้ครับ แต่มันสิไกลคันไปนี่สิไกลกว่า
โอ้มันสิไกลไปนี่ไกลกว่านะครับ
ครับ
โอเคขอบคุณ
ไปทางนี้ครับ ผมไปทางนี้อ้อมอีกไกลครับ
อ๋อครับขอบคุณคุณนาครับผม
ครับผม
ไอ้กูเกิลพาผมมามั่วเองครับผมมานี่นี่นี่มันบอกว่าเลี้ยวซ้ายตรงขอกงัวเนาะเอ๊ะคือทางนี้หน่อยมาทงทงหน้านะ แมนผมก็เลี้ยวมาเลี้ยวมามันก็หน่อยหน่อยเรื่อยๆเขาทงเขาปลาโอ้ยตายก็เลยจอดถามชาวบ้านเขาอยู่หน้านะ
ไปไปเบิ้งครับขันบ้านหลังในรูปอยู่นี่แหละครับ
ครับ ครับครับครับโอเคโอเคขอบคุณมากครับ
เพิ่นเพิ่งเฮ็ดครับ ผมเพิ่ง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 เพิ่นขึ้นว่างสองสามเดือนที่แล้วครับเพิ่นขึ้นบ้านใหม่
อ๋อ ครับนะครับก็ไม่ต้อง Google แล้วครับเอาคนนี่แหละครับ เขาบอกว่าทางนี้ก็เลี้ยวขวาครับผม นี่ทางที่ผมมาเนี่ยเมื่อกี้นี่มันมันเลยมามันไม่มาทางนี้มันไปให้ทางลำบากมันไม่รู้ โอ้โห ตรงนี้ไปแล้วก็เจอคอนกรีตแล้วก็เลี้ยวขวาอีกครับพี่น้องอันนี้คือ ไม่ต้องอาศัยเทคโนโลยีแล้วครับอาศัยคนนี่แหละครับง่ายดี เออ บ้านตาสุด นี่อยู่วัดโอ้วัดเมื่อกี้ผมผ่านมาแล้วนี่ โอ้โอ้ยมาลังวัดเฉยดูเห็ดเห็ดบาปข่อยโพดไอ้กูเกิดเอ้ย อ้อยเนาะอ้อยเนาะ เนี่ยมันเลยไปตั้งหลายกิโลแล้วอ้อมอ้อมกลับมาไม่น่าเขาบอกให้มาอ้อมอ้อมอ้อมไม่เลย แต่ทำไม Google บอกให้ผมไปเส้นโน้นไม่รู้เหมือนกันนี่ทางวัดนี่มานี่นี่ถนนเส้นดำผมเห็นแล้วนี่เห็นไหมนี่ที่ผมขับเลยไป โอ้ยเนาะ เขาเลี้ยวขวา โอ้ยสุดยอดพี่น้องผิดเป็นครูอีกแล้วครับ <laughs> สามสี่กิโลนะครับมาตามตามทุ่งนาก็จะมาเจอจ้าเอเลยครับนี่ โอ้ยเนาะ เห็ดบาปข่อยโพดหมูเจ้าเห็ดบาปข่อยโพด อำเภอคูขันจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องดูภาพมุมสูง สวัสดีครับ บ้านงามแห้งเนาะ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างแห้งไงวะ <laughs> ไปอยู่ครับผมไปอยู่